สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
อยู่กับเราสองคน
ต้นต้า
ตาต้นครับ
เช่นเคย
วันนี้เป็น
พักหลังๆนี่เจอกันบ่อยเหลือเกินนะ
<laughs> ไอติมติดภารกิจเยอะ
ทำไม พิธีกรสำรอง3นี่มาบ่อยเหลือเกิน
พิธีกรเรามีพิธีกรสำรองของสำรองของสำรองของสำรองแล้วของสำรองของสำรองของสำรองอีกนะ
น้องกวางไง
มีน้องกวางอีกคนนะ
กว่าจะได้เจอน้องกวางนี่ยากเหลือเกิน
ยากมากยากมากถ้าอยากได้อยากเห็นน้องกวางมาส่ง
ยากยากยาก
message มาเลยครับส่งมาที่เบอร์
ส่งไว้ ดอกจัน4881915ครับหลังจากนั้นให้กดวางสายนะครับ
จะถึงไหม
เอาก่อนเอาสาระก่อน
อ๋อ วันนี้เราอยู่กับ Speed Meeting CarClub นะครับ
ครับอยู่กับขับอะไร
ในรายการคันสุดขั้ว
คันสุดขั้ว
ใช่ไหม
ครับ
วันนี้เราอยู่กับขับอะไรครับ
เป็น VIOS 2013 ขับ .net ครับ เขาบังคับให้เราพูดอย่างนี้ฮะ ซึ่งมัน
2013 ได้ไหม
ไม่ได้2013 ไม่ได้ต้อง 2013
ไม่ได้ถูกโต๊ด นะก็วันนี้เรามารอเขา
มากันเยอะแล้ว
หรือ เขามารอเรา
เริ่มมากันเยอะแล้ว ผมว่า เรามารอเขานะ แต่ว่า
วันนี้เราไปดูเขาดีกว่าว่า เขาจะมีอะไรมามั่งมีเห็นวันนี้มีบูธมาขายของด้วยนะ
มีบูธ
มีบูธขายแบบ
มีสินค้า
สินค้านะครับ
ครับ
มีกิจกรรมของทางกลุ่มมีแจก เมื่อกี้เขาเดินมาเอามาให้เรา
พี่ป๋องก็พลน้องครับมา
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าอะไรมันต้องเด็ดแน่ๆเลย
ครับใช่
นะโอเคไปดูกัน
ครับผม นะครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับกลุ่ม เป็นไง นี่กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ
ครับ
ซ้อมกันประมาณ 40 นาที
ครับ
ตั้งแต่ผมขาวอยู่อะ
แดดเลียซะดำเลย
ดำเลยนะฮะ
วันนี้เราอยู่กับ Vios 2013.net แต่จริงๆ ไม่ใช่เป็นกลุ่มเดียว มีกลุ่มพันธมิตรแยกย่อยด้วย
เป็นกลุ่มอะไรนะฮะ
All New Vios
All New Vios ใช่ไหมฮะ
.net ด้วย
นี่โมโหใครมาป่ะครับเนี่ย เดี๋ยวเราเชิญ
ตอนแรกเขาก็ไม่ได้โมโหแล้วเขาหันมาเห็นมึงเขาโมโหเลย
แน่ใจนะว่าเป็นกู
เออ ไม่มึงก็กูเนี่ยแหละ
เอออ่ะ
นะ เราเอาตัวแทนกลุ่มออกมาคุยกันดีกว่า
ได้ครับ
เชิญแอดมินหน่อยครับ
เชิญครับ
ตบมือ
แอดมินเราเปิดตัวโดยการเหาะมาจากพาราชูตนะครับ พารามอเตอร์มาเลยนะฮะ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่สองคน
อันนี้มันเป็นคนขับรถเจเดียใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็เจเดียค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเบนครับ
ถามพี่ทั้งสองคนนะครับว่าทำไมถึงเกิดการรวมตัวขึ้นมาของกลุ่มได้
ตอนแรกอ่ะก็คือเรารักในการแต่งรถใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วตอนที่เริ่มแรกเลยอ่ะ 2013 มามีปัญหาเรื่องเครื่อง เรื่องยางแท่นเครื่อง เรื่องคอนโซลแบบมีเสียงกระกระอย่างเงี้ยค่ะ ก็น้องเขาก็ตั้งเพจขึ้นมา เพื่อที่จะไว้แก้ไขปัญหา คือช่วยแบบแนะนำเพื่อนสมาชิกที่เพิ่งซื้อรถที่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีปัญหาก็เข้ามาคุยคือใครที่เคยมีปัญหาเงี้ยก็เข้ามาบอกต่อกันอย่างเงี้ยว่าต้องทำยังไงบ้าง
ก็เริ่มแรกมาจากว่าเริ่มคนที่เริ่มซื้อรถรุ่นนี้มาใช้กัน คือแน่นอนรถใหม่อ่ะ
แล้วรถมันมีปัญหา
ไม่คือแอดมินที่ขับ All New 2013 เนี่ยคือเป็นคนที่เคยขับรถรุ่นเก่ามาก่อนแล้วมา
พอเปลี่ยนตัวมาใช้
ใช่แล้วมาเจอปัญหา
ก็พบเจอปัญหาปุ๊บก็เลย
ตั้งเพื่อใครที่แบบเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้ก็เข้ามาแชร์กัน
ก็เลยกลายเป็นศูนย์รวมขึ้นมาของกลุ่มคนใช้ Vios 2013 ขึ้นมานะครับ
ก็ศูนย์รวมของรถที่แบบแต่งเนี้ยสีการทำสีแต่งรถล้อใส่แบบไหนดี15 17
ก็เริ่มจากว่าคนใช้รถแล้วเริ่มพบเจอปัญหาภายในรถ แน่นอนว่าคือรถใหม่ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหา มันต้องมีอยู่แล้ว อาจจะนิดหน่อยตรงนู้นตรงนี้หรือว่าคนสงสัยว่าเอ๊ะตรงนี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าตรงนั้นเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
โค้ชถามกัน
พอคนเริ่มเยอะปุ๊บก็เลยกลายเป็นศูนย์รวมว่าพบเจออะไรมาคุยกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็เป็นจุดกำเนิดของกลุ่มขึ้นมานะครับ ตอนนี้ช่องทางการติดต่อของกลุ่มคืออะไรบ้างครับ
ก็ใน Facebook ค่ะ แล้วก็ในเพจ
มีเพจยังมีใช้เว็บเพจอยู่นะครับเว็บเพจชื่ออะไรครับ
เว็บเพจก็2013 club.net กับ 2000 New Vios ครับ
อืม
ก็คือกลุ่มที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่แบบเริ่มแรกก็คือต้องการมาแชร์ข้อมูลกันเพื่อมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอย่างเงี้ยครับแล้วก็รถใครมีปัญหาก็ เอามาคุยกันว่าเกิดแล้วแก้ไขหาวิธีการแก้ไขหาแนวทางแก้ไขด้วยกันนะครับ แล้วก็ที่ได้รวมสองกลุ่มเข้ามาหากันก็เพื่อ ไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรามีชาร์ปหนึ่งแล้วก็ชาร์ปสองกำลังจะเริ่มขึ้นอีกสำหรับกลุ่ม ANV แล้วก็กลุ่ม VOC ที่กำลังจะเริ่มกัน
ก็คือ เป็นสองกลุ่มแต่ว่าก็ใจเดียวกันนะครับ ก็ไม่ได้ว่าหมายความว่าแตกแยกอะไรกันไปนะครับ ก็คือแบ่งกันการที่มันเป็นสองกลุ่มเนี่ยถามว่าเป็นข้อดีคือ กระจายสมาชิกกันจะได้อยู่กันทั่วถึงเนาะ สำหรับ ทางกลุ่มกิจกรรมก็จะเป็นทำบุญใช่ไหมครับ แล้วก็เอาผมถามนิดนึงดีกว่าว่าตัวรถ Vios 2013 เนี่ยจริง ๆ แล้วปัญหาที่พบเจอกันบ่อยๆ ที่คนแบบว่าบางทีแบบมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาแต่คนไม่เข้าใจมีอะไรบ้าง
ที่เจอเลยก็คือเป็นล็อตแรกๆอะครับที่อยู่ประมาณก่อนเดือนกรกฎาคมอะครับก็คือจะมีปัญหาเรื่องยางแท่นเครื่อง
ดังเหรอฮะ
คอนโซลหน้าดังครับแล้วก็บางคันก็จะมีเรื่องพวกปีกนกอะครับ
ครับ
จะมีประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้แนวทางแก้ไข
ตัวใหม่ที่แก้ไขหมดแล้ว
ใช่ครับหลังๆมาก็คือมีล็อตแก้ไขให้หมดแล้วครับก็คือถ้าใครอ่ะที่ยังใช้อยู่แล้วก็เป็นล็อตแรกครับ
ครับ ยังมีปัญหาอยู่แก้ไขยังไงฮะ
ก็คือสามารถเข้าไปที่ศูนย์ทุกศูนย์ได้เลยครับ
เคลมได้
เคลมได้เลยครับตอนนี้ก็คือสามารถทำเรื่องบอกว่าทางโตโยต้าครับ
ครับผม
ทำยางแท่นเครื่องตัวใหม่ออกมาให้แล้วครับผม
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีครับ
ก็เคลมฟรี
เคลมฟรี
สำหรับใครที่ออกโตโยต้าแล้วไม่รู้ว่า เอ๊ะ ว่ามันเป็นผิดปกติ
แต่ว่าต้องเป็นตัวที่เขา พบเจอปัญหาคือก่อนเดือนอะไรนะฮะ
กรกฎา
คือถ้าเจอก็คือสามารถ
มาได้เลย
ก็คือไม่ต้องไปพบเจอหรอกเข้าไปให้ศูนย์เช็คเลยที่ดูหน่อยว่ารถผมเนี่ย ปกติหรือเปล่าเห็นมีพูดเรื่องยางแท่นเครื่อง ถ้าเกิดว่าทางศูนย์พบเจอเขาจะเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะก็ถือว่าแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ส่วนปัญหาอื่นก็ไม่มีนะครับ
ตอนนี้มีปัญหาครับ
มีปัญหาอะไรครับ
เด็กๆในคลับตอนนี้เริ่มกระจายกันหมดแล้วนะฮะตามที่ข้อตกลงกันไว้นี่คือเราจะยังอยู่กันก่อนตอนนี้ไปกันหมดแล้วนะฮะยังไงต้องขอขอบคุณนะครับ Vios 2013 ขับ .net มากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็พี่เบนซ์
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ